ธรรมบรรยาย ก่อน รุ่งสางนะ ของวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 วันขึ้น 13 ค่ำเดือน 5 หลวงพ่อไป ทำวัดเช้ามา ก็จะเตรียมไปบิณฑบาต เตรียมไปบิณฑบาต เลยต้องมา แวะตรงนี้นิดหน่อยเนาะมาแวะนิดหน่อยมาแวะห้องส่งก็ได้เรียกว่าห้องส่ง วันนี้หลวงพ่อใช้กล่องข้างหน้าเนาะ ชัดเจนไหมถ้าชัดเจนก็บอกหลวงพ่อเลยเนาะชัดเจน ช่วงนี้ก็น่าจะมีคนติดตามอยู่บ้างเพราะว่าถ้าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีอะไรก็ดี ก็เตรียมไปบิณฑบาตในส่วนหนึ่งในส่วนหนึ่งก็ มาภารกิจ ต้องพระเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องมีแหละกิจวัตร ตามสะอาดเตรียมนู่นเตรียมนี่ไม่ต้องปกติอย่างน้อยๆก็เบื้องต้นก็ ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตา ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันบ้างอะไรบางลักษณะเนาะ ทำความเข้าใจ ตอนนี้ก็กำลังจะตีห้าพอดีกำลังตีห้าเนาะ หลวงพ่อคงทำความเข้าใจว่า หลายสิ่งหลายอย่างก็ ผ่านไปผ่านไปในชีวิตของเรา อุปสรรคปัญหาในชีวิตก็มี ด้วยความราบรื่นก็มีได้ก็มีอะไรสักมันก็มี บางทีมีอยู่ในบุคคลคนเดียวนั่นแหละ อย่าไปตีเหมาว่าเรา ทำไมเรา ตกอับเหลือเกิน เราลำบากเหลือเกินบางทีมันไม่ใช่นะไม่ใช่คนอื่นที่ลำบากกว่าเราก็มีตั้งเยอะแยะไปหมดเนาะ เยอะแยะไปหมด ไม่ใช่เฉพาะเราหรอก เราต้องมา ทบทวนแล้วก็ ปลอบใจตัวเองเพื่อ เอาอย่างอื่นมาเป็น เครื่องประกอบ เอาชีวิตของคนอื่นมาเปรียบเทียบเราบ้าง คนที่ยากเย็นแสนเข็ญกับเราก็มีคนที่ สะดวกสบายกับเราก็มี เราก็เช่นกัน คราวที่มันสะดวกมันก็สะดวกอยู่ คราวที่มันสบายมันก็สบายอยู่เนาะ ทำความเข้าใจอย่างนี้ หลายๆคน หลายๆคนเกิดขึ้นมาตอนนี้ ตามตลาดตามอะไรทั่วๆไป ทั่วประเทศทั่วประเทศ มันก็คงเป็นอย่างนี้แหละเพราะต่างคนต่างก็ต้อง อาศัยที่ตลาดเนาะ ต้องมีอะไรไปแลกเปลี่ยนเนาะ ต้องมีปัจจัยเงินทองแล้วไปแลกเปลี่ยน ทุกวันนี้ถือปัจจัยไปสัก1,000 บาทนี่หิ้วไม่หนักนะ หิ้วไม่หนัก ไม่มากเท่าไหร่ <laughs> เงิน1,000 บาท บางคนหลวงพ่อยังถามด้วยซ้ำไป มาซื้อของแต่ละวันประมาณเท่าไหร่ ซื้อของไปขายซื้อของไป นั่นเยอะไหมเยอะ เยอะเหมือนกันอย่างนี้ ถ้าพูดถึงตามหลักจำนวนเงินเมื่อก่อนนี้ก็ ยังยกตัวอย่างทองอย่างนี้ บาทละ400ไงแต่มันก็หายากเหมือนกันนะหายากไม่ใช่เรื่องง่ายนะหายากเหมือนกัน ทุกวันในเงิน1,000 บาทคิดดูว่าทอง เป็น 20,000 30,000 ก็คุณค่าระยะ ระหว่างที่ระยะที่ผ่านมา 30-40 ปีมันหนีไปไกลไหมหนีไปไกล เงินร้อยก็เปรียบเทียบถ้าหลวงพ่อเปรียบเทียบผู้วันนี้ก็เทียบประมาณ 5,000 เงินร้อยเมื่อก่อนก็เทียบระหว่างราคาทองนะ ทองเมื่อก่อนบาทละ400ไงทุกวันนี้บาทละ10,000 20,000ไงมันต่างกันตรงนั้น น่าจะ 5,000 กว่าด้วยซ้ำไป มันคุณค่ามันต่างกัน เหมือนกับหลวงพ่อไป เยี่ยมครูบาแสนอย่างเงี้ย ที่ปางสปป.ลาว อันนั้นหนักเลยนะ <laughs> อันนั้นหนักเลย เช้าหนึ่งไปบิณฑบาตบางทีได้ถึง 200,000 200,000 กีบอย่างเงี้ยเป็นต้น มันมูลค่ามันเนาะ ก็สิ่งเหล่านั้นก็เป็นสิ่งสมมุตินั่นแหละแต่คนทุกคนก็ต้องขวนขวายนะ ถ้ามันไม่มีก็ลำบากอ่ะ มันเป็นปัจจัยไง ปัจจัยของใช้ของสอยเราต้องมีบ้านต้องมีอะไรสัก ถ้าสุขภาพเราไม่ดีทีนี้สุขภาพกายเราไม่ดี สุขภาพกายเราไม่ดี สุขภาพจิตเราก็พลอยไม่ดีไปด้วยอันนี้ลำบากเลยทีนี้ อันนี้ลำบากหนักเลย หนักเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> หนักเลยปัจจัยไม่มีแล้วบางทีปัจจัยมีทีนี้ปัจจัยมี ปัจจัยสี่อย่างนี่นะมีนะ มีเครื่องนุ่งห่มก็ตั้งเยอะแยะไปหมด มีอาหาร ที่สำคัญวันนี้หลวงพ่ออยากจะพูดเรื่องเสนาสนะ เสนาสนะคือบ้านที่อยู่บ้านที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ที่ซุกหัวนอนเนี่ย บางทีทำไมเป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่นนะ เพราะบริหารผิดพลาดใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก หลวงพ่อว่าบริหารผิดพลาดเยอะนะ ที่ไร่ที่นาก็เหมือนกันนะ ทำไมมันเป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่น แรกๆก็กรรมสิทธิ์ของเราเพราะบริหารผิดพลาดไง บริหารผิดพลาด ถ้าสมมติว่าวัดมันจำหน่ายได้เหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับหลวงพ่อมีวัดนะ อยู่เมืองเหนือก็มีวัดอยู่ อันคือวัตถุสิ่งของเนี่ยนะวัด วัดคืออารามเนี่ย วัดคือกุฏิวิหารเนี่ยหลวงพ่อก็มีวัด จริงๆก็สร้างมาด้วย น้ำพักน้ำแรงของศรัทธาญาติโยมด้วยซ้ำไป แต่เราเป็นประมุขเป็นประธานก็ทำมา ถ้ามันเป็นไปแล้วถ้าเป็นมันจำได้ แต่ถ้าเป็นวัดแล้วมันไปจำไม่ได้ ชาวบ้านทีนี้ชาวบ้านหลวงพ่อถึงว่าเสนาสนะก็เป็นของคนอื่น เป็นของคนอื่นบางทีมันขาดเลยนะบางทีมันขาดเลยแต่ในส่วนหนึ่งต้องเช่าอยู่ไง ต้องเช่าอยู่ที่หลวงพ่อจะพูดถึงคือ หมายถึงเช่าอยู่ไม่รู้จะสูงสักกี่ปี บางทีก็ไปจำนองจำนำอะไรประมาณนั้นนะ เสร็จแล้วที่มันก็กรรมสิทธิ์ของคนอื่น มันสบายไหม มันจริงๆมันผิดพลาดเพราะการกระทำเบื้องต้นนะไหมเราไม่พร้อม เราไม่พร้อม เราก็ต้องจำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา ไม่ใช่คนคนเดียวนะในโลกในแผ่นดินเยอะ เยอะเหมือนกัน มันเหมือนกับเหวเลยทีนี้มันก็เหวลึกเลย บางคนก็โอ้โหหมดอะไรตายอยากเลย ไม่รู้จะหาที่ไหนไปใช้เขาอะไรลักษณะ ถึงที่สุดถึงกำหนดถึงเวลาก็ขับไล่สายส่ง ขับไล่สายส่งออกจากบ้านทั้งที่ว่าบ้านก็เหมือนกับ ที่อยู่ของเราสมบัติของเรานะ แต่มันไม่ใช่สมบัติที่จะไปกับเราตลอดภพตลอดชาตินะไม่ใช่นะ ถ้ามันขาดทีนี้เดือดร้อนนะเดือดร้อนเลย ถ้ามันขาดไปก็เดือดร้อน ถ้ายิ่งหนักๆเขาถ้าพูดถึงขาดธรรมะก็ยิ่งยุ่งเลยสิเป็นเรื่องเลยทีนี้ ทะเลาะเบาะแวงทะเลาะเบาะแวงกัน แย่งกันวุ่นวี่วุ่นวายไม่ยอม ไม่ยอมบางทีก็ถึงแก่ชีวิตไปถึงนู่นเลย เพราะคนขาดธรรมะ เพราะคนขาดเหตุผลไงมันเป็นอย่างนี้ หาเหตุผลได้ไหมล่ะถ้าพูดถึงตามหลัก หาเหตุผลได้ไหม มันมาอย่างนี้มันขับเคลื่อนไปอย่างนี้มันไปตรงนี้ ทำไมมันสะดุดตรงนี้อะไรลักษณะ โอ้พ่อแหลมติดตามอยู่ พ่อพงศักดิ์ชินคำ พ่อแหลมมื้ออื่น ตอนบ่ายออกรายการแล้วนะ หลวงตาสิไปอยู่ตอนบ่ายประมาณบ่ายนะ อ้าวฝากพ่อแหลมพ่อพงศักดิ์ชินคำ เป็นผู้ซอยพยาบาลคนนี้นี่ โอ้แม่ลำปางด้วยแม่ลำปางพระราศี ที่บ้านนาเชือกนะติดตามหลวงพ่ออยู่ คนที่ตามมาก็พ่อพงศักดิ์ พ่อพงศักดิ์คุ้นเคยกับหลวงพ่อดีนะคุ้นเคยเหมือนกับโยมแม่ปางอย่างนี้โยมแม่ปาง นำอันนั้นโดยซ้ำไปบอกว่าอยากจะเป็นน้องก็เป็นน้องแหละเกิดจะเกิดทีหลังดีนะ ถ้าเก่งทำไมไม่มาเกิดก่อนนะอันนี้คือพูดเล่นกับแม่ปางนะ <laughs> แม่ปางเกิด09นะไม่ธรรมดา09แล้วทีนี้มาพูดในแง่ที่ว่าสมบัติที่มีอยู่ในโลกอันนี้ จริงๆถ้าโดยธรรมนะมันไม่ใช่ของใครหรอก ว่าตกทอดไปถึงลูกถึงหลานไปตามลำดับ จากบรรพบุรุษมาก็ถึงลูกถึงหลานไปไปเรื่อยอย่างนี้นะ มันก็ไปของมันเรื่อย แต่ทีนี้มันนอกประเด็น มันนอกประเด็นว่ามันบางทีมันเป็นสมบัติของธนาคาร เป็นสมบัติของคนอื่นไปซะอะไรลักษณะ ที่หลวงพ่อพูดประเด็นนี้ จริงๆมันดำรงชีวิตผิดพลาดไหมหลวงพ่อว่ามันก็ต้องมีส่วนผิดพลาดบ้างแหละ เพราะว่าคนเราเกิดขึ้นมาบางคนเนี่ยชีวิต อยู่วันๆเนี่ยวันละ20 บาทยังไม่ได้เลยนะรายรับ แต่มันต้องจ่ายทุกวี่ทุกวัน จ่ายทุกวี่ทุกวันยิ่งเป็นถ้าสมมติว่ามีลูกอย่างเงี้ย มีลูกสัก3 คน 4 คน เราก็ส่งเรียน กันหนักหนาสาหัสอยู่แล้วส่งแล้วก็ไม่ออกมาก็ยังไม่ได้ทำการทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง และอีกอย่างก็หมายถึงว่า ไม่เอาไหนตั้งแต่ต้นนะ มีแต่เป็นลูกเผาลูกผานลูกเผาลูกเผาเนี่ยหูยุ่งเลยเนาะลูกเผา ลูกเผาเลยแย่เลย ลูกผานก็กด ATM กดที่นั่นแหละไม่รู้แม่มาจากไหน นั่นนะเข้าทุกวันนี้ก็เหมือนกันคุณตาคุณยายมีเบี้ยยังชีพ500 บาทบ้าง800 บาทบ้างอะไรบ้าง บางทีก็ไม่ได้ใช้หรอกก็น้ำมือของลูกของหลานนี่แหละ แต่ถ้าไปใช้ทางที่ผิดทีนี้เราไปใช้ทางที่ผิด ทางที่ผิดยังไงก็หมายถึงว่าไปซื้อยาบ้าไง ไปซื้อเหล้า ไปซื้อเหล้ากิน วันไหนขอไม่ได้ทีนี้ วันไหนขอไม่ได้ขอคุณตาคุณยายไม่ได้ ขอพ่อขอแม่ไม่ได้หนักเลยทีนี้ สร้างปัญหาเป็นประเด็นขึ้นมาเลย เสียมากเลยทีนี้เสียมากแล้ว หลวงพ่อเคยเจอนะอย่าง คนควบคุมตัวเองไม่ได้ บางทีเอาของ ทำลายของในบ้านนั่นแหละ ทำลายของในบ้าน อันนี้มันถึงว่ามันก็เกินที่จะควบคุมนะใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าคนอยู่ปกติดีๆนะกว่าจะหามาได้อย่างน้อยๆเราไม่ได้หามาพ่อแม่หามา ก็เป็นลักษณะลูกเผาลูกผลาญเป็นอย่างนี้เป็นต้น ทำความเข้าใจนะทำความเข้าใจ มันกับชีวิต หลวงพ่ออย่างนี้หลวงพ่อ บางทีก็จะจัดคิวได้ไม่ใช่ธรรมดานะ ก็หลวงพ่อทำงานสังคมไว้ ก็จะจัดคิวได้แต่ละนั้นไม่ใช่ธรรมดา จัดคิวเองด้วย จัดคิวเองด้วย สาเหตุมันเป็นอย่างนี้คือหมายถึงว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ จริงๆอิสระคนนี้จะเยอะแยะไปหมด แต่ทุกวันนี้มาทำงานสังคมก็ดีใจ ที่ได้ทำงานกับสังคมไง จริงๆหลวงพ่อก็ลดลงเยอะแล้วนะ ถ้าเป็นครูสอนศีลธรรมก็ไม่ ได้สอนแล้วอย่างนี้ เป็นครูที่ไปสอน ตามโรงเรียนที่เขาขอมาก็หลวงพ่อก็ ไม่ทำแล้วหลวงพ่อตอนนี้เหลือวิทยุกับ ไลฟ์สด ในส่วนนี้นะ แต่ท่านถ้าพูดอย่างอื่นทีนี้มันก็ไป โน่นไปนี่ งานประจำมีอยู่ง่ายๆงานประจำมีอยู่ อาทิตย์หนึ่งถ้าสมมติว่า หลวงพ่อไม่มีงานเดี๋ยวคงไม่ใจ หมายถึงช่วงโควิดนี่นะ แต่ถ้าไม่เจอไม่มีโควิดโอ้โห <laughs> หนักกว่าเยอะ แต่หลวงคนได้หลายคนที่เข้าใจก็ดีไปไม่เข้าใจก็ถามด้วยความเป็นห่วง หลวงพ่อมีเวลาพักผ่อนไหมอะไร จริงๆก็ไม่รู้จะไปพักผ่อนยังไงถ้าพูดถึงตามนะ จะไปนอนจุ้มปุกอยู่หลวงพ่อก็ทำไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยเป็น จะไปนอนคุดคูอยู่ก็ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเป็น มันก็เป็นนิสัยที่ว่า ไปก็เหมือนกับพักผ่อนเป็นต้น ไปก็เหมือนกับไปพักผ่อนนั่งรถไปก็พักผ่อนประมาณลักษณะนี้นะเป็นไม่ใช่นั่งหลับนะไม่ใช่นั่งหลับแต่มันก็เป็นพักผ่อนอยู่ในตัว มัน ไม่ได้ไปทำไร่ทำสวนอย่างที่หลวงพ่อมันไม่ได้ไปแบกไปหามอะไรมัน ไม่ได้หนักหนาสาหัสเลยนะถ้าพูดถึงตามหลัก ไม่หนักหนาสาหัสเลย ก็ชีวิตก็เป็นมาอย่างนั้นแล้ว ถ้าชีวิตจริงๆก็ไม่ได้มั่วสุมกับ การพนันไม่ได้มั่วสุมกับคือมันมีความรู้สึกอย่างนี้ง่ายๆ คือ เมื่อก่อนหลวงพ่อก็เกลียดวันหยุดนะ เกลียดวันหยุดถ้าถึงวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนนี่ก็ไม่ชอบอะไรประมาณนั้น ไม่ชอบ ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอยู่บ้างนึงถ้าอยู่ว่างๆถึง3 ชั่วโมงโอ้โห เหมือนกับเราหายใจทิ้งหรือเปล่าอะไรประมาณลักษณะนี้ หายใจทิ้ง10 นาทีก็เสียดายแล้วประมาณลักษณะ มันต้องคิดในมุมสร้างสรรค์ ในแง่สร้างสรรค์ หรืออย่างก็ไม่ถึงว่าคิดก็คิด ให้มันดีอยู่ในกรอบของคุณงามความดีนั่นแหละ กรอบของคุณงามความดี เนาะ เขาบอกฝากพ่อพงศักดิ์ด้วยนะ หลวงพ่อพงศักดิ์นี่ไลฟ์สดกับหลวงพ่อบ่อยนะ หลวงพ่อบ่อยเวลาหลวงพ่อไปที่ บ้านนาแซงไปวัดป่าโนนเพชรนะ หลวงพ่อไปบอกที่หลวงพ่อไปตอนนั้นก็หนึ่งก็มีความผูกพันพอสมควรคือหมายถึงว่า อย่างยกตัวอย่างบ้านนาเชือกก็ลูกศิษย์ไปอยู่ที่นั่น ที่ไปที่นั่นก็หลวงพ่อตอนนี้พ่อก็กะไปให้ข้อมูลกับ อาจารย์ ธงชัยบางท่านอะไรครับท่านเป็นนักแต่ง เป็นนักแต่ง ท่านมาบวชเมื่อก่อนท่านก็อยู่สายบันเทิงนั่นแหละ สายบันเทิง ไปบวชแล้วก็ ตะกี้นี่จัดงานเมื่อวันที่16เดือน กุมภา โอ้ นักร้องหมอลำไปเยอะเลยเยอะเลย ไปทั้งนางเอกทั้งอะไรทั้งเยอะแยะไปหมด ปีหน้าได้ยินว่าอยากได้พรศักดิ์ไปอย่างนี้เป็นต้น แล้วท่านเป็นนักแต่ง ท่านบอกกระท่อมทำใจนะกระท่อมทำใจที่ สอนสินชัยเขาร้องนะเป็น ท่านแต่งนะท่านเข้าใจนะ ท่านแต่ง แต่งหลายเพลงแต่งเยอะ ทีนี้ท่านก็เลยว่าเห็นคุณค่าเห็นนะท่านก็เลยอยากจะแต่งไอ้เกียรติชีวิตของหลวงพ่อบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องให้ข้อมูลกับท่านอะไรเนาะ ทำความเข้าใจตรงนี้ ถ้าไม่ทำความเข้าใจมองผิวเผิน ไปมันก็ต้องมันต้องมีประโยชน์อยู่บ้างอะถ้าพูดถึงตามหลัก ต้องเอื้อประโยชน์ต้องเอื้อกับท่าน วันก่อนท่านก็มานี่เนี่ย วันที่ผ่านมาพาญาติโยม มาหาจัดออดที่วัดป่าดอนนาด แล้วก็มาหาหลวงพ่อโอ้ยอยู่ตั้งนาน ท่านก็ถามข้อมูลตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรบ้าง ยังคิดว่าจะให้ใครลำเกียรติชีวิตอัต ชีวประวัติให้บ้างอะไรบ้าง ก็ต้องหานักร้องอะเนาะ หานักร้อง ว่าท่านก็ พอผู้ซอยดีพอพงศักดิ์ที่ร้องให้จักเพ่งนะ <laughs> เกียรติชีวิต ติดตามตอนนี้ทำอะไรอยู่พอแหลมเห็นยังอยู่ คือตื่นแต่เช้าอยู่เนาะตื่นแต่เช้า หลวงพ่อจัดคิวไม่ได้ จะไปบ้านนาเชือกยังจัดคิวไม่ได้เลยนะ จัดคิวไม่ได้ เวลาหลวงพ่อไปบ้านนาเชือกเนี่ย หลวงพ่อไปทำงานนั่นแหละถ้าพูดถึงตามหลัก ไม่ค่อยได้คุยใครเลยซ้ำไปก็ไปทำงาน มันทุกวันมันทันสมัยเนาะหลวงพ่อบอกมันทันสมัยหิ้วไปไหนก็ได้ เสร็จแล้วทีนี้มันก็ได้ประโยชน์อยู่ หลวงพ่อทำงานนี่ มีคนทักมามีคนมารวมทั้งหมด เป็นพันกว่าแล้วนะ พันกว่าพันตอนนี้พันกว่าคน ไม่มั่นใจว่าถึงเกือบถึง 2,000 นะยังไม่รู้ คนติดตามบางคนกดไลค์กดแชร์บ้างอะไรบ้างนะ ประมาณพันกว่าคน จริงๆชีวิตหลวงพ่อก็ ง่ายๆอย่างนี้นะถ้าพูดถึงตามหลัก ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนักหนาแล้วก็ โรคก็เหมือนกัน ก็หลวงพ่อไม่ได้เคยดื่มเหล้าเมาสุรามานี่ไม่เคยสูบบุหรี่ไม่อะไร หลวงพ่อก็เลยสุขภาพพออยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะพอใช้ได้ อยู่ในเกณฑ์ที่ให้คะแนนได้นะคือสุขภาพยังได้อยู่อะง่ายๆยังได้อยู่เพราะว่าหลวงพ่อไม่ได้ไปมั่วสุมกับสิ่งเสพติดทั้งหมดทั้งมวล ไม่เคยแต่เอาลิ้นแตะสักหยดหนึ่งก็ไม่เคยเลยไอ้พวกสุรายาเมาพวกนั้นไม่เคย ง่ายๆปลาร้าดิบยังไม่กินเลยแต่พูดถึงตามหลัก ของดิบของอะไรไม่เคย ยกเว้นที่จำความไม่ได้นะที่จำความได้ก็ยืนยันนะ บุหรี่เนี่ยน่าอยู่ประมาณว่าไม่เคยมาคาบไปเลยไม่เคยเอามาในริมฝีปากเลย หยิบดูที่เขาม้วนไว้เมื่อก่อนเขาม้วนไว้อย่าง เขาใบตองกล้วยนะเมื่อก่อน ใบตองกล้วย มาพันบุหรี่เขาก็ปลูกสูบไว้เมื่อก่อน ยาสูบเขาปลูกสูบแต่ก่อน คู่มือเนี่ยเงินลูกเดียว เราก็ซื้อยังก็ซื้อตื่นขึ้นมา ไปสตาร์ทรถก็แม่นแล้ว มีแต่เงินนะเงิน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  เงิน ลืมตาขึ้นมาก็เงินแล้ว แม้แต่ผ้าอ้อมเมื่อผ้าอ้อมเมื่อก่อนเนี่ยเอาผ้าอีโปอีพอก็เห็นผ้าอ้อมก็ยังใหญ่มาเยอะแต่ก่อน คู่มือนี่จักมันนี่ยังต่อยยัง แพมเพิร์สประสันว่า เจ้าว่าชุดหนึ่งเจ้าว่าเจ้าบาท มันไม่ใช่เงิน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 นะมัน ลืมตาขึ้นมาเลย เหยียดขี้ข้านกันเงิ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 นแล้วอย่างเงี้ย จะฟังขี้เกียจฟังตุ๊กแกมันห้องมันแม่นความมัน ทุกข์แท้ๆมันว่าทุกข์แท้ๆมันว่า มันก็สินอนอยู่มันอยู่ข้างฝาพุ่นบางทีมันอาศัยอยู่พุ่นมันว่าทุกข์แท้ๆมันก็สิว่าอันพวกนอนอยู่นี่นอนบ่ลุกบ่ย่อนี่พวกขี้คร้านทั้งหลายขี้คร้านสันหลังยาวนี่ทุกข์แท้ๆมันสิว่า ก็กับแก่กับแก่มันห้องนะ กับแก่บ้าน ทั้งมันน่าแซงห้องสันว่า กับแก่นะ กับแก่บ้านแม่ปางในห้องนั่นนี่ละ <laughs> มันเห็นคนขี้คร้านเด้ คนบ่ไหน คนบ่การงานทุกข์แท้ๆมันว่า ทุกข์แท้ๆมันก็เผลอๆมันก็จะบัดลงสุดท้ายมา บัดลงสุดท้ายมันตั้งคักๆมันอาจจะว่า โอ้ย ถูกหัวตายบนเลี้ยวนั่นมันสิว่าสมัยจะมันห้องเฮาฟังคักๆมาบอกเพิ่นมา ซ้ำกันเข้าไปหากบ ไปหากบเอฟไปพอตัวมันหงายท้องอยู่ ไปพอตัวมันหงายท้อง พวกนั้นมันห้องเมบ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 เอฟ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 เมบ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  เราเลยว่า ขออนุญาตเบาหน่อยนึงเนาะ ไปพอตัวมันหงายท้องตัวมันตาย เมบมันยังไงเมบแม่มันยังไงเนี่ยมันหงายท้องตัวนี้ <laughs> หงายท้อง ขี้เกียจห้องขี้เกียจทวงนั่นนั่นนั่นไม่ทวงไปทั่วทิพย์นะ ปานนี้ว่าท่านทุกข์ท่านย่ออยู่ว่าท่านไป ทำการทำงานอยู่ว่าท่านนั่น บ่ขยันขันแข็งอยู่ก็แล้วแล้วว่าทุกข์แท้ๆก็เพ้อๆก็มันก็สิว่าโอ้ เกิดมาอีกก็ทุกข์อีกเด้อนั่นมันก็สิว่าเนาะมันว่า กับแก่ว่าแต่กับแก่มันหอก ทุกข์แท้ๆทุกข์แท้ๆมันว่า คันว่ามอเตอร์ไซค์ก็มันไปบัดแต่ไปแต่เงิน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  ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วพังแล้วพังแล้วมันว่า พังแล้วพังแล้วเงิน เงิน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  เงิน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  มอเตอร์ไซค์เอิ้นเอาเงินมา มันลูกลุกขึ้นมาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบัดนี้แม่เอาเงินมา คันบ่ถืออารมณ์มันก็ว่าไปอีกนั่นนึง อีพ่อขอเงินนะ เผลอๆกับตาขอเงินนะ อย่างนี้เป็นต้น มันเลยต่างกัน สมัยใช้เงินแต่ก่อนพ่อแม่เขาตั้งแต่วัตถุดิบมันเยอะไงเมื่อก่อน ไปหาน้ำเงินหน้าสนะโอ้ยน้องเตือ เขาจะไปดำหน้านะดำหน้า เพราะบ่ได้มีแนวกินเก็บน้ำหน้าหน้าหน้านะ เก็บกันเก็บกันเก็บกันก็ได้ ก็พอแล้วสวยหย่อนเองสินะพอกินเขา คนไปทำกับข้าวก็ไปทำ อย่างนี้เป็นต้น มันต่างกัน อย่างทันสมัยที่หลวงพ่อบอกว่าทันสมัยคือ เขายกไปใส่ก็ได้โทรศัพท์คันมีขอมีสัญญาณตอนเอง สบาย ยกไปวันหน้าเสียกก็ได้ อยู่ไปกลางทางหลวงก็ยังได้เลย อย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องทำความเข้าใจนะทำความเข้าใจมันชัดเจน เวลาการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เส้นทางได้พิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ถ้าคนทำชั่วนะ มันจะได้ตั้งใจกันจะได้ตั้งใจนะ พอแล้ว โอ้ยฮะ การจะตั้งใจก็คือมากันกล้วยเขาว่ามันจะแม่นความเขาได้ว่าบอก นอกนั้นบ่ได้คือใจเฮาดอกบ่ได้คือความคิดเฮาดอก อยากได้หลายมันได้น้อยพร้อม อยากได้มันบ่ได้ซ้ำน้องแต่ มันเป็นจังซั่น กันอยากได้น้อยมันได้หลายก็ใครแน่จังซี่ เหมือนกับที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ ไป ช่วงที่เว้นไปช่วงแล้ว ก็ ไปซ้อมปั้นได้ สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะน่าจะได้เลิกแล้วสัญญาณไม่ดีจริงๆสัญญาณสะดุดหลายครั้งแล้วนะหลวงพ่อก็คง บอกว่าประกอบคุณงามความดีทุกคนนะวันนี้หลวงพ่อ คงจบไปแค่นี้เพราะว่า หนึ่งสัญญาณไม่ดีด้วย ยังไม่ครบตามเวลาด้วย อ่ะ พุทโธธัมโมสังโฆนะคราวหน้าพบกันใหม่